พี่เคยเจออะไรที่มันเหมือนกันจนน่ากลัวไหม ไม่ใช่แค่หน้าตานะ แต่เป็นความรู้สึกที่มันแยกไม่ออก งานเมื่อคืนทำผมหลอนจนจับไข้ เรื่องมันเริ่มที่ร้านผมนี่แหละ วันนั้นยุ่งทั้งวัน ตกเย็นมีไลน์เด้งมาสั่งทำรูปหน้าศพด่วนจากหมู่บ้านข้างๆ ข้อความที่ส่งมาทำผมงงเป็นไก่ตาแตก ช่างคะ คนตายชื่อตูน แฝดพี่นะ ส่วนเตยแฝดน้อง ป่วยหนักยังอยู่ หน้าเหมือนกันเดะ ระวังรูปสลับกันนะ เอ๊ะ เดี๋ยว ช่าง บัตรประชาชนผิด แก้พ.ศ.เกิดหน่อย ผมแก้ไปบ่นไป3-4รอบ จนเผลอหลับ สะดุ้งตื่นมาอีกที ชิบหาย เที่ยงคืน ผมรีบปริ้นรูปใส่กรอบ บิดมอเตอร์ไซค์ฝ่าความมืดออกไปส่งทันที ทางเข้าหมู่บ้านเปลี่ยวและมืดสนิท พอเลี้ยวเข้าเขตบ้านงาน ความรู้สึกแรกคือ มันวังเวงผิดปกติ มันเงียบกริบ ไม่มีพระ ไม่มีแขก มีแต่เก้าอี้พลาสติกล้มระเนระนาด เหมือนวงแตกกระเจิงเพราะหนีอะไรสักอย่าง เหลือแค่โลงเย็นตั้งอยู่กลางบ้าน กับไฟนีออนสีส้มที่กระพริบ ผมแข็งใจเดินถือรูปขึ้นไปบนเรือนไม้ เจอผู้ชายคนหนึ่งนั่งหันหลังอยู่ข้างโลง ผมเลยทักว่า โทษทีพี่ ผมเผลอหลับเลยมาช้า แกค่อยๆหันหน้ามา ภาพที่เห็นทำมาผมสะอึก สภาพเขาดูย่ำแย่สุดขีด ตัวผอมแห้งจนหนังหุ้มกระดูก ผิวเหลืองเซียว เหมือนคนไม่มีแรงจะพูด ผมถามว่าแขกไปไหนหมด หนีไปหมดแล้ว พวกมันสับสน แยกไม่ออกว่าใครพี่ใครน้อง เลยวิ่งป่าราบกันไปหมด ผมก้มหน้าหลบสายตาแวบเดียว พอเงยหน้าขึ้นมา เฮ้ย คนตรงหน้าเปลี่ยนไป กลายเป็นคนผิวพรรณดูปกติ หน้าตาผ่องใส ดูแข็งแรงผิดหูผิดตา รูปหล่อดีนะช่าง เสียดาย ผมไปเร็วหน่อย อุบัติเหตุมันแป๊บเดียวเอง สมองผมรวนไปหมด เดี๋ยวป่วย เดี๋ยวอุบัติเหตุ ผมขยี้ตาตัวเอง พอเพ่งมองอีกที อ้าว ภาพตรงหน้ากลับมาเป็นชายหนุ่มตัวเหลือม ผอมโซ นั่งหายใจพังงาบพังงาบอยู่ที่เดิม วินาทีนั้นผมรู้ตัวแล้วว่าไม่ปกติ ผมรีบยกมือไหว้จะกลับ แต่แกเรียกไว้ ช่าง ต้องแก้รูปใหม่อีกใบแล้วล่ะ ทันใดนั้น ผมเห็นเงาใครบางคนมายืนซ้อนหลังแก เป็นชายอีกคนที่หน้าตาเหมือนกันเปียบ แต่ดูดี ดูแข็งแรง เขายืนซ้อนหลัง ยิ้มเย็นๆให้ผม ร่างของคนป่วยทรุดหวบลงกับพื้นนิ่งสนิทไปต่อหน้าต่อตาผม แต่วินาทีที่ร่างนั้นล้มลง เงาร่างของเขาก็หลุดออกมา ยืนคู่กับชายคนข้างหลัง ตอนนี้ทั้งคู่ยืนคู่กัน สภาพดูดีเหมือนกันเปียบ แยกไม่ออกแล้วว่าใครเป็นใคร เอาให้หล่อนะช่าง เพราะตอนนี้พวกเราเหมือนกันแล้ว ผมไม่รอคิดเงินแล้วครับ วิ่งกระโดดลงบันได บิดรถหนีแบบไม่คิดชีวิต เสียงหัวเราะเบาๆของแฝดคู่นั้นยังดังก้องไล่หลังมา สรุปคืนนั้น คนที่สภาพเหมือนศพ คือคนที่กำลังจะตาย ส่วนคนที่สภาพเหมือนคน คือคนที่ตายไปแล้ว แล้วพวกมันก็สลับกันออกมา จนสุดท้ายได้ไปอยู่ด้วยกันสมใจมันนั่นแหละพี่
ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้พล่ามผีด้วยนะจ๊ะ